น้ำตกตาดหมอก จังหวัดเพชรบูรณ์ ชุดไม่พร้อม รองเท้าไม่พร้อม จะเป็นยังไง ไปดูกัน
สวัสดีจ้า อยู่ดีๆก็มาอยู่ในป่า ตอนนี้เราอยู่ที่ น้ำตกตาดหมอก มาแบบไม่ได้ตั้งใจ ทีมงานทุลักทุเลมากตอนนี้ ให้ดู อันนี้เพิ่งเป็นน้ำแรกที่เราได้เหยียบ น้ำตกอันแรกที่เราได้เหยียบเป็นลำธาร
ตับ
อุ้ยสวยมาก
ตับ ไปกลับ เร็วๆเดี๋ยวมันไป
นี่ โวยวายอะไรกัน ของหล่น
วุ่นวายมาก
โอ้ยสวย แค่นี้ก็สวยแล้ว พอแล้วกลับ เถอะ เราเพิ่งเดินมาได้นิดเดียวเอง ตอนนี้เวลา เที่ยง อุ้ยต้องเดินระวังนะ เพราะว่าหินมันไม่ได้เรียบ สวยอ่ะ เย็น ขึ้นทางไหน ทางนี้เหรอ
เร็ว
อันนี้คือที่แรก แค่จุดแรกที่เราเดินมา น้ำอยู่ในรองเท้า เต็มเลย เท้าเปื่อยแน่ <laughs>
มันควรใส่ผ้าใบ เหมือนเนทีฟอย่างนั้นนะมา
ตอนแรกคิดอยู่ว่าจะใส่ผ้าใบ แต่ตอนนี้พี่หนูใส่รองเท้าแตะ
ปากที่อยู่นี่ก่อน
เล่นแค่ตรงนี้
อย่าไปอย่าเพิ่งไป
<laughs>
โดนพ่อตีแน่
แล้วเราไปไหนต่อ
ไปตามพ่อไป ให้พ่อนำไป
ไป
อุ้ยสวยสวย
ไปเนี่ย
ไปสวยสวย
ชีวิตการเดินป่า
เดินป่าด้วยรองเท้าแตะ
วันหนึ่งวันหนึ่งเดินแต่ห้าง
ใช่ วันวันเดินแต่ห้าง วันนี้เรามาเดินป่า เดินป่าครั้งแรกของพวกเรา เย็นมากเลย ว้าว ว้าว
ไปเดินไป
น้ำตก ว้าวน้ำตกว้าว แม่ตื่นเต้นเถาวัลย์ของแท้มาก เอา
สาวนี่ไง
ได้ได้ได้ไป แม่ยังไม่ถึง10 นาทีเลยไป ตอนต่อไป ยังไม่ถึง10 นาทีเลย เหนื่อยแล้วอะ โห เราเหมือน เลียงผาที่เลาะอยู่ตาม <laughs> ริมภูเขา สวยมาก
ตรงไหน โอเค อ่ะเราพิมพ์ไปก่อน
แล้วปิม มาอย่างนี้
เดี๋ยวจมมาทั้งกล้องอ่ะ
ได้ได้ได้ แม่มาอย่างนี้
ไปก่อนเลย
โอ้ ไปก่อนแม่ไปก่อน
แม่ใส่รองเท้าแตะไง
แม่ไปก่อน
ได้อยู่
แม่บอกว่าเอาตัวเองให้รอดก่อน
เปียกแล้วอ่ะ
แม่น่าจะต้องเปียกหมดแล้วแหละ
โอ๊ย อะไรเนี่ย
ตรงนี้มันเป็นหลุมไง ไอ้ที่พ่อบอกให้เดินมามันไม่ลึกแต่มันเป็นหลุม ไปเดินไป ฉันไปได้ฉันไปได้ <laughs> ฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> โอ้ฉันขึ้นมาจากน้ำแล้ว ถึงเข่าเลยเมื่อกี้ ไปกันต่อ
พ่อมันแบกทุกอย่างเลยตอนนี้
พ่อบอกว่าเอาตัวเองให้รอดก่อน
มันก็รอดอยู่แต่เมื่อกี้มัน รองเท้ามันลื่นหิน มันเลยจมลงไป
รองเท้าไม่เอื้อมหน่วย ดูข้างหน้า
อีก1,700 เมตร
อีก 1,700 เมตร ชีวิต คนไม่ออกกำลังกาย ชีวิตคนไม่ออกกำลังกายตื่นมาก็ มาเดินเลย พี่หนูเหมือนชุดจ่ายตลาดเลยเนาะ
ใช่
ตอนแรกเราไม่ได้คิดจะมาบนนี้นี่นา
ตอนแรกฉันจะมาแค่ ถึงแล้วนั่งเลย
ว้าว ป่ามาก สวย วิ เห็ด เขียวมากเลยอ่ะ เดี๋ยวตั้งใจเดินก่อน เดี๋ยวตรงไหน สวยๆ เดี๋ยวถ่ายให้ดู น่าจะดีกว่าก็ได้ ครึ่งทางหรือยังอ่ะ มีป้ายบอกไหม
ยัง
<laughs> อยู่บ้านก็ดีอยู่แล้ว เขาบอกว่า เดิน 2 กิโล ป้ายบอกว่าเดิน 2 กิโลนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เท่าไหร่แล้วอะ แต่ก็เดินมาแป๊บเดียวแหละ คือมันเดินไม่ได้ยาก มันเดินไม่ได้ยากก็ แต่งตัวให้พร้อม <laughs> ทำอะไรอะเติมน้ำเหรอ <laughs> เดิน ไม่ได้ยากไม่ไกล เดินเล่นได้ แต่ว่า เรา ไม่ออกกำลังกาย เราก็เลยเหนื่อย เหนื่อย น้ำตก น้ำตก นี่ทางก็จะเป็นอย่างนี้
ได้ไหม
เด็กๆมาได้ เด็กๆมาได้
น้องกระโจนเลย
โอ้โห ทุลักทุเล เดี๋ยวจะข้าม ขึ้นไปบนนั้น ขึ้นไปบนนั้น เดี๋ยวนะ คุณพระคุณเจ้า
อยาก
จะเดินตาม
กว้างนะ
เดินตามรองเท้า
ว่ามันเป็น โคนหิน
เหรอ
หางกว้าง
โอเค โอเค
นะ
ได้ได้ ไป ไปไปไป
ไป
<laughs>
ไป
ไปแล้วเข้ามาครึ่งทางแล้ว
เดี๋ยวทำใจกัน
ระวังลื่นนะ นี่สวยมาก
โอ้โห มาแล้ว
โอ้ ผมเปียกไม่ไหวแล้ว อีก 800 เมตร ไป อีก 800 เมตร ที่มีคนแซงเราไปเยอะแล้วนะ พี่คิดว่า 2 กิโลจะไกลขนาดนี้
มาแล้ววะ ระวังระวัง ระวัง
ตอนนี้น่าจะใกล้ละ เมื่อกี้ป้ายบอก 800 เมตรใช่ไหม ตอนนี้น่าจะอีกสักประมาณ 500 เมตร หินใหญ่มาก เดี๋ยวรอคณะทัวร์ข้างหลัง มันเป็นทางแบบ เนี่ย ทางนี้นะ ทางนี้ทางนี้ แรงเข้าตา โอ้โห แต่ก็ ธรรมชาติดีทุกคนมันมี น้ำตกตลอดทางเลยเพราะว่าเราต้องเดินเลียบน้ำตกขึ้นไปข้างบน โอ้ โอ้โห สู้ชีวิต รอแม่ก่อน รอแม่กับปั้นก่อน มายัง มาแล้วมาแล้วมากันแล้ว ฉันเนี่ยจะไปทางไหน
เอ้ยมันมาทำไมอ่ะ ไปเองมันนะ ก็เรียกมันแล้วมันไม่หยุดอ่ะ น้องแม่งโคตรกล้า มันเห็นพี่ไปได้ไง
ตอนนี้เราอยู่ที่แยกวัดใจ แยกวัดใจคนเยอะมาก
เดินอยู่ไม่ไกลหรอก
นี่แยกวัดใจ
มาจนถึงที่แล้ว
ไม่น่าเลย
คนเต็มเลย
น่าจะอยู่แค่กลางกูดิน
นี่ดูคนลงมา อันนี้ทางขึ้นไปน้ำตกตาดหมอก ขึ้นไปบนนู้น
นะมาสิ
ขึ้นไปบนนู้น กำลังนั่ง
พันเอาไหม
ตัดสินใจอยู่ อันนี้ไปน้ำตกสองนาง ดูผมพ่อเปียกหมดละ อันนี้งอแงอยากขึ้น เธอ ผู้ใหญ่เหลือแบต 50% ผู้ใหญ่เหนื่อย
เด็กแบบเต็ม
ขอผู้ใหญ่พักแป๊บนึงนะ
มันต้องขึ้นไปอีกสูงอะลูก ใจเย็น
ก่อนละตัดสินใจก่อน <laughs>
ไม่รู้เลยเลย
ใครจะไม่ไป
กินอะไร
เติมพลัง ใค
คนนี้แรงเยอะมากเลย
มาม่า
รอึดสุดยกมือขึ้น
มาม่า
แรงเยอะมากเลย
เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนชุดในรถ
เป็นรู้อ่ะ
ไม่เป็นไรหนูใส่กางเกง
นี่ก่อน
เมื่อกี้โดน
ในอยู่ช่างมัน
มันจะเป็นไง
ไม่
นี่
กินได้ก่อน
เป็นไรหนูใส่กางเกง
ปั้นดู
เพิ่มพลังถึง
ในอยู่
นาพิมโดนทากกัดเมื่อกี้
ไม่มีพลัง สั่น
น้องพิมพ์ก็เลือดออกไม่เยอะเท่าปั้น
นิดเดียวจุดเดียว
มือไม่ได้เนี่ยมือไปโดน
ปั้น เนี่ยทากกัด
ปั้นนี่ น้องพิมพ์ก็โดน
นาพิมโดนทากกัด
แบบมึง
น้องปอเอาขนมมาแบ่งแม่หน่อย
ดูแผล ทากกัด
เดี๋ยวไม่ลืมมัน
เลือดออกนิดนึง
แต่ใครบ่นว่าเมื่อไหร่จะถึง
แม่นี่แหละ
แบ่งปันขนม เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปบนนู้นกัน
มาลูกมา ได้ไหมได้ไหมโอเค
ทำไมน้องขึ้นไหว
ไปได้เลย
มันลื่นนะมันลื่นนะ
เก่งมาก
ไม่ต้องห่วงแกงลูกให้มันหลุดไปเลย
ไม่งั้นหนูจะสไลด์ลงไปลูก
ทำไมน้องเขาขึ้นไหววะขึ้นไม่ไหว
น้องยังไหวเลยทำไมพี่คนเมื่อกี้นี่ที่ขึ้นไปเมื่อกี้
ใช่ไปตามลูก
อ๋อพี่ไปรับลูก
ข้างบนมีเซเว่นไหมคะ
มีติมขายข้างบน
ไอติมเหรอ
จริงขายสุดยอดอ่ะ
ได้
ขึ้นไปเยอะจะหมดแล้วมั้งนาว
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยของเซเว่นหมดแล้วมั้ง
เสียใจจัง
เขามาผ่อนเซเว่นหนึ่งเลยหรือมั้ง
อ้าวก็นี้โค้กแก้ว
แก้วละ100ที่เราจับเนี่ย น้ำผ่อนแล้วสายก็สายบอกไงว่าตรงนี้ทำเป็นสไลเดอร์กูยังไม่พามาเที่ยว
ก็ถึง พักครึ่งทาง
หมดแล้ว
อ่ะ
ไปเถอะไป
ไปอ๋อนี่สลิงมันขาด
เนี่ยเหรอ
นั่นไงสลิงมันมีไฟตรงนั้น
ไปแล้วปิดท้ายให้
โอเคขอบคุณนะเหนือให้น้องขึ้นไปก่อนเดี๋ยวเราตามน้องขึ้นไป
ไปลูก โอเคค่ะ สู้ๆนะคะ
เฮ้ยอย่าย้อนมานะรับไม่ไหว
อย่ากินสเนอร์ปี้พี่หมดนะ
อย่าไหลลงมา อย่าไหลลงมานะลูก
อย่าย้อนมาไม่ไหวนะ
เดี๋ยวจะกิ้งตกลงไปหมด ไปสู้ มีอะไรให้เราจับบ้างวะเนี่ย
เถาวัลย์ไงมีไหม
นี่ไงแม่จับขวานี่จับซ้ายไม่ใช่ขวา <laughs> จับดีๆนะ ค่อยๆขึ้น
ไม่ใช่
เออนี่มีเชือก แม่ดูตรงที่มีร่องนะ
อ่า
พยายามจับเชือกนะ นิดเดียวนิดเดียวแม่บนนี้ลุกได้แล้ว โอเค เก่งมากเก่งมากไป โอ้ เฮ้ย
ระวังลูกระวัง
เสียงอะไร เสียงอะไร
ระวังด้วย เอานะ ฮะ อะไร
ขึ้นไปก่อน
มันมีขั้นอยู่แม่ แม่จับต้นไม้ไว้นะ ไป มีขั้นอยู่
จับรากไม้ไว้นะ
แม่เก่งมากแม่รองเท้าแตะ
โอ้ยตลาดทิ้งก็เดินตลาดนะ
จับไว้นะ ปล่อยด้วย
รองเท้าแตะสู้ๆนะรองเท้าแตะ
นิดเดียวเพื่อนตรงนี้ชัน นิดเดียวนิดเดียว ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย
สี่พ่อลูกนั้นไปไหนวะ สี่พ่อลูกมันไปไหนแล้ว
อ๋อโอ้ยโดนขูดเจ็บ
แม่มาแล้ว
จับสลิงมาด้วยนะเว้ย
โอ้ย
ปิดท้าย
โอ้โห
เขามีเฮลิคอปเตอร์มาช่วยเหรอ
ไม่พี่ไม่ไป พี่ไม่ไป
พี่ไปก่อนแล้วก็ได้ค่ะ
ปิดไปก่อนนะ
พี่ทำใจอยู่
เพื่อนอ่ะมึงจะรู้ไหมไป
หนูรอเฮลิคอปเตอร์อยู่ค่ะ
แต่เย็นมึงค่อยๆก้าวดิ ค่อยๆก้าว เหยียบให้มันก่อนแล้วค่อยก้าว
โอ้โห
ระวังนะลูกระวังนะ
เด็กๆเราทำได้
อย่าทะเลาะกันลูกอย่าทะเลาะกัน
อย่าทะเลาะกันแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วลูก ขอบคุณค่ะพี่ด้วยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่ากดดิอะไรอ่ะ
อย่า
อย่าโหนสลิงเยอะอย่าโหนสลิงเยอะ
จับแล้วยึดไว้จับแล้วยึดไว้ ค่อยๆไป
โอ๊ย
เดี๋ยวเด็กๆเด็กๆอย่าพึ่งพ่อลงก่อนเด็กๆอย่าพึ่งพ่อลงก่อน
ก็ไม่ไหว
เก่งมาก <laughs> เก่งมากเก่งมาก
กลับครับ
เป็นไงบ้าง
เหนื่อยมาก จะเหนื่อยมาก นายบอกเราว่า2
เย็น
กิโล
แต่มาถึงตรงนี้เย็นเย็นมาก
นี่แหละเอาน้ำมาลง
โอ้ สวยมาก
2 ชั่วโมง 10 ปาม2 ชั่วโมง 10 นาที
2 กิโล2 ชั่วโมง
2 กิโล2 ชั่วโมง
สวยมาก
รองเท้าพี่ใช่เหรอ เป็นไง
อ่ะ เหี่ยวแล้ว
สุดยอดไหม
มาแม่มามาหาดิ
เตรียมถ่ายรูปแล้ว
มา
อืม รถไฟอะ ตอนนี้เรากำลังจะกลับกันแล้ว บ่าย 2:45 ขามา 2 ชั่วโมง ดูซิว่าขากลับเราจะใช้กี่ชั่วโมง
ไม่รู้สิ
เก่งมากค่ะ ไหนมายืนถ่ายกันนะฟิล์มก่อนดิ เหนื่อยไหมคะ เข้ากล้องนี้เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อย
เหนื่อยมาก เรากำลังจะกลับแล้วใช่ไหม มันค่อนข้างจะอันตราย เราจะต้อง ใช้สองมือในการจับ
เองนะครับ ไม่ห่วงจ้ะ
สู้ๆ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่าง แล้วจะบอกว่าใช้เวลาไปเท่าไหร่ สู้
A few moments later.
เหนื่อยไหมคะ
ครับ
เหนื่อย
แล้วเป็นไงข้างบนเป็นไง ขาขึ้นกับขาลงอันไหนเหนื่อยกว่า
ขาลงอ่ะ ใช่
ขึ้น
มันเหนื่อย
ไปบอกขาลง
ขาลง
แต่เราเพิ่ง
เอาน้ำไหมเนี่ย
แล้วมันก็เกือบหล่นเลย
หรอ นี่เราเพิ่งมาลงมา200 เมตรเอง
ขาลงมันเหนื่อย
เหลืออีกตั้งเกือบ2 กิโลที่เราจะต้องกลับออกไป
พอลงเราก็จะร่วงร่วงร่วง
พอลงก็จะร่วงใช่ไหม มันชันแค่ตอนทางขึ้นน้ำตก ใช่ไหม เนี่ย มันชันตรงนี้แหละ
ถ้าคราวหน้ามาใหม่อ่ะ
คราวหน้าไม่มาแล้ว
คราวหน้ามาใหม่ก็เป็นฝั่งนู้นนะ
คราวหน้ามาใหม่เราก็ต้องแต่งตัวดีๆ ถ้ามา ใส่รองเท้าใส่กางเกงดีๆ
ไม่อยากไปนู่นแล้วไปนี่ดีกว่า
ทางนี้เหรอ ทางนี้ยังไม่ได้ไปใช่ไหม
ใช่
แต่มันเป็นข้างล่างเองไง เมื่อกี้เราขึ้นไปข้างบนสูงตรงนู้นเลยน่ะ สูงสุดเลยน่ะ
เสร็จแล้วช่วยกินน้ำหน่อยได้ปะ
นู่นน่ะ
อันนี้มันแค่ตรงนี้นะ
เอามาม่าอีกไหม กินไหมนะฟิล์ม
นี่เราขึ้นไปทางนี้ ไม่กินนะฟิล์มไม่กิน
เอามาม่าปะ ฮะ
ไม่เอา
เอาขนม
นี่เดี๋ยวรอ
เอาอะไรลูก
แม่กับปั้นลงมา
โอ้พี่อ้วนไม่ได้กินแล้วเนี่ยห่อเดียว เอานี้แล้วกันนะถ้าจะกินอ่ะ มาม่าเหลือให้พี่อ้วนอ่ะ
เว้ย
จะลอยถึงแล้ว ถึงแล้วจ้า ดีใจดีใจกี่โมงแล้วเนี่ย ถึงแล้ว ถึงแล้ว เมม DJI เต็มแล้ว อันนี้ใช้มือถือถ่ายแทน ถึงแล้วโอ้
ว่าง
พ่อเบรกไหม
อ้วนข้างนอก
พ่อพูดว่าอะไรอ่ะ พ่อพูดอะไรนะ
โอ้ขวัญมาเด้อ
อ๋อ <laughs> พ่อเรียกขวัญ <laughs> มาก อุ้ยเร็ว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  จับดีๆอย่าลุก อย่าลุก เย็นสบายมากเลย จับดีๆนะ ดีๆนะ จับดีๆนะ ลงไป